ค่ะพบกับช่องน้ำฟ้าพาเพลิน ก็จะมาบอกว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าต้องไปเรียนนะคะทุกคน และคือ6 โมงเย็นเราต้องกลับ6 โมงครึ่งนะคะ เพราะเราซ้อมแบดมินตันที่โรงเรียน ถ้าเกิดว่าถ่ายได้ก็อาจจะถ่ายรูปเก็บไว้มาจากเพื่อนต่างๆนะคะ ซึ่งมันแบบยังไงอะเราไม่เคยเลิกเย็นขนาดนั้นอะก็คืออาจจะยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่า <laughs> ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมง 5:50นะคะ บัตรแข่ง ROV ทุกคนออกเพลงใหม่ไปดูยัง บัตรออกเพลงใหม่ ไปดูแล้ว love เลยอะอลันเท่มาก คือเราชอบเปอร์กับอลันนะคะ เท่มาก แต่เรา main พีม bye bye มาบอกแค่นี้แหละ ฝากติดตามเยอะๆด้วยนะ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่ เพราะว่า เติมไฟ เล่นปลูกสวนด้วยทุกคน แต่ว่าไม่ได้ลงคลิป ถ้าวันไหนว่างก็จะลงปลูกสวนให้นะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย